สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ คลิปนี้คลิปที่ 3 นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการกระโดดนะครับผมครับให้นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอนะครับ แล้วครูจะมีงานให้นักเรียนทำท้ายคลิปวิดีโอครับผมครับ ไปรับชมคลิปได้เลยนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาอบอุ่นร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อบริหารร่างกายก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาทุกครั้ง เพื่อป้องกันการฉีกขาดของกล้ามเนื้อนะครับผมทำให้เราเล่นกีฬาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราจะมายืดกล้ามเนื้อ จากส่วนที่อยู่ข้างบนลงมาหาข้างล่างนะครับผมเราจะมายืดศีรษะก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม นับหนึ่งยืดแขนนะครับ ต่อไปเป็นแขน หมุนไหล่สักหน่อยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อเราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้ทำท้ายคลิปวิดีโอนะ
อย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะคะ เรายังมีทักษะการกระโดดที่ต้องฝึกกันอีกนะคะ การกระโดดมีทั้งการกระโดดขาคู่ กระโดดขาเดียว ไปข้างหน้าถอยหลัง และกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง สนุกสนุกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย เย้
เริ่มจากยืนลำตัวตรง ย่อเข่าลง โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย แกว่งแขนไปด้านหลัง ใช้แรงจากทุกส่วนช่วยสปริงตัวไปข้างหน้านะคะ เรามาดูตัวอย่างการฝึกการกระโดดกันเลยค่ะ กระโดดขาเดียวบนเส้นไปข้างหน้า ใช้เทปกาวติดเป็นเส้นตรง ระยะทางประมาณ 5 เมตรค่ะ การฝึก ให้กระโดดขาซ้ายข้างเดียวบนเส้นตรงไปข้างหน้า แล้วเปลี่ยนมากระโดดด้วยขาขวาข้างเดียวค่ะ กระโดดขาเดียวข้ามเส้นไปข้างหน้า ให้กระโดดด้วยขาซ้ายข้างเดียว ข้ามเส้นตรงไปข้างหน้า แล้วจึงเปลี่ยนมากระโดดด้วยขาขวาข้างเดียวค่ะ กระโดดขาคู่บนเส้นไปข้างหน้า ให้กระโดดบนเส้นไปข้างหน้าด้วยขาทั้งสองข้าง จนถึงจุดที่กำหนดนะคะ กระโดดขาคู่ข้ามเส้นไปข้างหน้า ให้กระโดดขาคู่ข้ามเส้นไปฝั่งซ้าย แล้วกระโดดกลับมาฝั่งขวา โดยกระโดดเดินหน้าไปเรื่อยๆค่ะ กระโดดขาเดียวถอยหลังบนเส้น กระโดดถอยหลังด้วยขาซ้ายข้างเดียวไปบนเส้นตรง แล้วเปลี่ยนมากระโดดถอยหลังด้วยขาขวาข้างเดียวค่ะ กระโดดขาเดียวถอยหลังข้ามเส้น กระโดดถอยหลังด้วยขาซ้ายข้างเดียว ข้ามเส้นไปเรื่อยๆ แล้วจึงเปลี่ยนมากระโดดถอยหลังด้วยขาขวาข้างเดียวค่ะ กระโดดขาคู่ถอยหลังบนเส้น ให้กระโดดด้วยขาคู่ถอยหลังเหยียบเส้นไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดค่ะ กระโดดขาคู่ถอยหลังข้ามเส้น ให้กระโดดด้วยขาคู่ ข้ามเส้นไปมา ถอยหลังไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดนะคะ เด็กๆควรเริ่มฝึกกระโดดถอยหลังแบบไม่มีความสูงก่อนนะคะ เมื่อมีสมรรถภาพทางกายที่ดีขึ้นแล้ว จึงค่อยๆเพิ่มระดับความสูงขึ้นค่ะ เราไปดูตัวอย่างการฝึกกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางที่มีความสูงกันค่ะ กระโดดขาข้างเดียว ข้ามรั้วไปข้างหน้า และถอยหลัง ใช้สิ่งกีดขวางที่มีความสูง 5-10 เซนติเมตร ทำเป็นรั้วค่ะ จากนั้นกระโดดข้ามรั้วไปข้างหน้า ด้วยขาข้างขวาข้างเดียวจนครบทุกอัน แล้วกระโดดถอยหลังกลับมาที่จุดเริ่มต้นค่ะ เมื่อฝึกกับขาข้างขวาแล้ว ให้ทำแบบเดียวกันโดยใช้ขาข้างซ้ายด้วยนะคะ
ทุกท่าที่ใช้ฝึกสามารถปรับเปลี่ยนให้ยากขึ้นได้ แต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ
ครับผมหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดครับ เดี๋ยวครูจะมีงานให้นักเรียนปฏิบัตินะครับ ผมเดี๋ยวจะขึ้นตามนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนปฏิบัติ และให้นักเรียนส่งครูนะครับ ผมถ่ายรูปมาส่งครูนะครับ ครับผมไว้ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ